ไปด้วยไป
รักใครไป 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 ไปเกิด ไม่ข่าวว่าอยู่รังน้อง
หาเนไม่เจอ
รักใคร
B1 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 ใต้ดินใต้ดิน
นี่พี่มาให้
ไม่
คุณนายเดินห้าง ตั้งชื่อคลิปว่าคุณนายเดินห้าง จะตามไว้ไปหรอเลส พี่เต้
เสื้อนี้กับพี่ทีมงาน
พี่ก็ไม่เอาไหน
เสื้อสีดำที่หนูเปลี่ยนนะคะ พี่ผู้หญิงมาพี่ลินดาค่ะพี่ลินดา
แล้วก็บอล
อะไรวะ
ถูกป่ะลูก
เดี๋ยวไปเปลี่ยนก็ได้
โอเค
แม่ทำไมทิ้งเสื้อหนูอ่ะ
ลงเดี๋ยวเดินตามเจ้าคนรถไป
รักใคร
ลองชนลองชน
ชนป่ะปัก
ออกไงอ่ะ ให้สวัสดีค่ คิดถึงนะคะ จะไปหรือเปล่า เจอแล้วค่ะ ขอนแก่นนะไปไหมทำไมอ่ะ ไม่ขอนแก่นไหมคะ ไปเห็นไหม ถ้าใครให้ไปขอน
เนสคู่จิ้นใหม่ฟ้าหลัง
ไปทำไฟให้
เดี๋ยวทำไฟให้
ไม่ไปขอนแก่นถือว่าหลุดเทรนค่ะตอนนี้ใครเขาก็ถามว่าแม่ไปขอนแก่น
โอ้ย
เฮ้ย กันมา
ขอกำลังใจโหวตคู่จิ้นหน่อย
โอเคขอกำลังใจโหวตคู่จิ้นนะคะสำหรับทีวีพูค่ะอย่าลืมโหวตคู่จิ้นเนสไบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ อะไรนะ ไอสไปซี่ไอดอลอย่าลืมโหวตเนสด้วยนะคะปิดโหวตยัง
ไอดอลที่โดนไม่ใช่เหรอ
เอาไปกลับดีๆเจอกัน
บ๊ายบาย ผลักดันให้ เอลิเอลิ
ไอ้รีบปิดหน้าใหญ่เลย
เอลิสัมภาษณ์เลยค่ะ
ภาพซุปตาเอลี่ดีกว่า
เขาเป็น พิธีกรรายการแก๊งเฮฮาหน้าสวยเฉพาะหน้า
อันนี้พิธีกรภาคสนามใช่ไหมเนี่ย
เอลิออกสื่อหน่อยลูกเอาไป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 ออกอ่ะ เอาเอลิถือ อะไรเนี่ยหารถ
แก้วหรือเปล่า
เจอกันอีกแล้วนะคะกับเนสนิศาชลค่ะ
อะไรอะไรอะไร
ว้าย
บ๊ายบายเนทด้วย
อย่างนี้ของโซ่อย่างนี้ของโซ่มั่ว อ้าว
น่ารักจังเด็กสมัยนี้
น้องเนสน้องเนสจ๋า
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเอลี่จะล้มอย่าวิ่ง
ทำไมมันไม่ขึ้นฟ้ากัน รถให้ได้ก่อนเฮ้ยกี่โมงแล้วว่ากี่ยามไม่กลับบ้านเนี่ย
กลับไปทำลูก
ห้างมันใหญ่ห้างมันใหญ่
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยขอเดินขนมาขอเดินขนมา
ไปหมดล้มลงรถแม่เลยนะ เอลิเอลิกระดีดามากเลย น่ารักมากเอลิ
พี่กิฟเนี่ยพี่กิฟคิดถึง
ภารกิจตามหารถเนสได้สำเร็จลงแล้ว ภารกิจ เอลิเอลิเอลิฮัลโหลเอลิ เอลิกล้องอยู่นี่เอลิ
เจอกันขอนแก่นนะคะเจอกันขอนแก่นนะคะ โอเคค่ะเจอกันขอนแก่นค่ะ
นายขึ้นหลังรถเลยแล้วก็ปิด
ไม่ใช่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  ไม่ใช่คือทางนี้
เจอที่ขอนแก่นนะแม่
สวัสดีค่ะ พี่ขอบคุณนะคะ
รักแม่นะ รักคุณสุภาพนะ รักคุณสุภาพค่ะ
น่ารักตลอดไปนะค่ะ
เจอกันขอนแก่นลูก